การบริหารเวลาในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์สูงสุด การบริหารเวลาเป็นทักษะที่สำคัญที่ช่วยให้เราสามารถจัดการกับภาระหน้าที่ต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเป็นการลดความเครียด และเพิ่มเวลาสำหรับกิจกรรมที่เรารัก การบริหารเวลาไม่ใช่เรื่องยากหากเราเข้าใจหลักการ และมีการวางแผนที่ดี บทความนี้จะพูดถึงวิธีการบริหารเวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดในชีวิตประจำวัน 1. การกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน การเริ่มต้นที่ดีในการบริหารเวลาคือการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน เป้าหมายเหล่านี้ควรเป็นสิ่งที่สามารถวัดผลได้ เช่นการตั้งเป้าหมายในการทำงานประจำวัน การตั้งเป้าหมายระยะยาวสำหรับการพัฒนาตนเอง หรือแม้กระทั่งการกำหนดเป้าหมายสำหรับกิจกรรมพักผ่อน การกำหนดเป้าหมายจะช่วยให้เรารู้ว่าเราควรจะทำอะไรในแต่ละวัน และควรจัดลำดับความสำคัญอย่างไร 2. การวางแผนล่วงหน้า การวางแผนล่วงหน้าเป็นขั้นตอนสำคัญที่ช่วยให้เราสามารถจัดการกับภาระงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราสามารถใช้เครื่องมือเช่นตารางเวลา หรือแอปพลิเคชันจัดการเวลาเพื่อช่วยในการวางแผน การกำหนดตารางเวลาให้ละเอียดจะช่วยให้เรารู้ว่าต้องทำอะไรในเวลาไหน และสามารถป้องกันไม่ให้เกิดการลืมงานสำคัญ หรือต้องทำงานที่ไม่คาดคิด 3. การจัดลำดับความสำคัญ การจัดลำดับความสำคัญของงานเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญ เราควรจัดงานที่สำคัญและเร่งด่วนไว้เป็นลำดับแรก และลดความสำคัญลงตามลำดับของความเร่งด่วนและความสำคัญ การใช้วิธีนี้จะช่วยให้เราสามารถเน้นไปที่งานที่มีความสำคัญที่สุด และลดการทำงานที่ไม่จำเป็น 4. การจัดการกับการทำงานที่หลากหลาย บางครั้งเราต้องทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกัน การจัดการกับการทำงานที่หลากหลาย จะช่วยให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราสามารถใช้เทคนิคเช่นการทำงานแบบรวบรวมงานที่คล้ายคลึงกันมาทำในช่วงเวลาเดียวกัน เพื่อช่วยลดเวลาและความพยายามที่ใช้ในการเปลี่ยนงานบ่อยๆ 5. การหลีกเลี่ยงการผัดวันประกันพรุ่ง การผัดวันประกันพรุ่งเป็นอุปสรรคใหญ่ที่ทำให้การบริหารเวลาไม่เกิดผล เราควรหลีกเลี่ยงการผัดวันประกันพรุ่ง โดยการกำหนดเป้าหมายย่อยๆสำหรับงานใหญ่และให้รางวัลตนเอง เมื่อสามารถทำงานเสร็จได้ตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ การแบ่งงานใหญ่เป็นงานย่อยๆ จะช่วยให้เรารู้สึกว่าการทำงานนั้นไม่ยากจนเกินไป และสามารถทำได้ทันเวลา 6. การพักผ่อนที่เพียงพอ การพักผ่อนที่เพียงพอเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การทำงานอย่างต่อเนื่อง โดยไม่พักผ่อนจะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้า และสมองไม่สามารถทำงานได้ดี การจัดเวลาสำหรับการพักผ่อน เช่นการนอนหลับอย่างเพียงพอ หรือการพักเบรกระหว่างการทำงาน จะช่วยให้เรามีสมาธิและประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น 7. การปรับตัวและเรียนรู้ ในบางครั้งการวางแผนและการจัดการเวลาของเราอาจไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง การปรับตัวและการเรียนรู้จากประสบการณ์ จะช่วยให้เราสามารถบริหารเวลาได้ดีขึ้นในครั้งต่อไป การทบทวนแผนการทำงานและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเป็นสิ่งที่สำคัญในการบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ สรุป การบริหารเวลาเป็นทักษะที่สามารถพัฒนาได้ด้วยการฝึกฝน และการใช้เครื่องมือที่เหมาะสม การกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน วางแผนล่วงหน้า จัดลำดับความสำคัญ และการหลีกเลี่ยงการผัดวันประกันพรุ่ง จะช่วยให้เราสามารถบริหารเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้การพักผ่อนที่เพียงพอ และการปรับตัวตามสถานการณ์ จะช่วยให้เราสามารถจัดการกับภาระงานต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น การบริหารเวลาที่ดีไม่เพียงแต่จะช่วยให้เราทำงานได้สำเร็จตามที่ตั้งเป้าหมาย แต่ยังช่วยให้เรามีเวลาเหลือสำหรับกิจกรรมที่เรารัก และมีความสุขกับชีวิตได้มากขึ้นอีกด้วย